สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินรถอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินรถก็พามาชมรถเก๋งนะคะ ลูกค้าราคาเบาๆนะอ่าเป็นรถแบรนด์หลักนะคะคันนี้เป็นรถ Honda Civic นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าสอบถามราคากันเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้ก็ งวดอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะคะ ลูกค้าตลอดอายุสัญญานะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลยนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าไฟตาคู่หน้าของเขานะคะ มาในรูปแบบของโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าทั้งสองฝั่ง ส่องสว่างปกตินะคะ และก็ในตัวของกระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้าเป็นสีโครเมียมนะคะ ด้านล่างก็สลับเป็นสีดำนะคะ มีตาสัญลักษณ์นะคะ Honda นะคะ ตรงนี้อยู่ตรงกลางนะอ่าแล้วก็ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสวยๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มอะไรก็เท่แล้วนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าล้อก็เป็นล้อเดิมอ่าแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะอ่าเป็นแม็กแท้นะคะ ลูกค้าของ Honda เลยนะ ตรงรุ่นนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าก็มีขนาดค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็มีสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ปลายกระจกให้นะคะคันนี้อ่าส่วนด้านบนนะคะคันนี้ติดมาให้แล้วเรียบร้อยก็คือกันศาสตร์นะคะ ลูกค้าทั้งประตูทั้งสี่บานนะคะ ติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของที่เปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ มีช่องเสียบกุญแจให้นะคะหนึ่งช่องนะคะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าประตูทุกบานนะคะ ลูกค้าเปิดปิดได้ปกตินะคะ ปิดแน่นปกตินะคะ รถของเราไม่ได้เกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้รับประกันได้เลยนะคะ อ่ะขยับมาส่วนของด้านหลังนะคะก็เดิมๆเลยนะคะคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ ก็ลูกค้าเก่าเขาดูแลได้ดีมากนะคะ ลูกค้า ไฟท้ายของเขานะคะ ก็ดีไซน์มาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าอ่ะไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวแอดมินจะให้ดูด้านท้ายนะคะ ลูกค้าห้องเก็บของเขานะว่าจะกว้างแค่ไหนนะคะ นี่ กว้างพอสมควรนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีถาดวางของให้ด้วยนะคะ เป็นพลาสติกนะอ่ะกันเปื้อนนะคะ ลูกค้าด้านล่างก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นพรมและล่างสุดนะคะ ก็จะมีชุดอะไหล่พร้อมกับล้ออะไหล่ให้นะคะ ชุดเปลี่ยนถ่ายล้ออะไหล่นะคะ ลูกค้าอ่ะเป็นชุดแม่แรงนะคะคันนี้อุปกรณ์มีให้ครบนะคะ ลูกค้า อ่าด้านหลังเขาก็จะมีไฟส่องสว่างให้นะคะ ในห้องเก๋งด้านหลังนะ ตรงไหนเอ่ยตรงนี้นะคะ นี่ เวลาอยู่ในที่มืดเวลาเปิดขึ้นมาไฟมันก็จะส่องสว่างให้เราเห็นภายในนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ อ่าเปิดเข้ามานะคะ ลูกค้าจะเห็นว่ามันคุมโทนไปด้วยสีเบจแต่ว่าสลับกับสีดำนะคะ ด้านบนเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ ลูกค้าอ่ะเริ่มจากประตูด้านข้างคนขับนะคะ ในส่วนของประตูด้านข้างคนขับนะคะ ตรงที่พักแขนก็เช่นเคยนะคะ ลูกค้าจะมีปุ่มปรับระดับของกระจกทั้งสี่บานนะคะ ตัวล็อกอ่ากระจกนะคะปลดล็อกกระจกนะคะ แล้วก็ตัวปรับ กระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวานะคะ ปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะ หรือจะกดปุ่ม อ่าพับกระจกนะคะ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่กระจกด้านฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะคะ ลูกค้ากดครั้งเดียวก็ขึ้นแล้วนะคะอ่ะขยับมาด้านในนะคะอ่ะดูปุ่มตัวนี้ก่อน ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะ ลูกค้าเป็นปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะอ่าหากลูกค้าวิ่ง รถนะคะในระยะทางไกลนะคะ ก็สามารถกดตัวนี้เพื่อ save การประหยัดน้ำมันให้กับตัวรถนะคะ ลูกค้า ขยับไปในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะ ปุ่มต่างๆ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าอ่ะก็โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปกดตรงที่อ่า คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็คือกดใช้งานจากตรงนี้ได้เลยโหมดต่างๆ ใช้งานได้ปกติ หน้าจอแสดงผลตรงนี้นะคะ หน้าปัดตรงนี้นะ จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ลูกค้าส่วนล่างตรงนี้นะคะ เป็นตัววัดรอบนะคะ ลูกค้า และอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือด้านบนตรงนู้นนะคะอ่ะรถรุ่นนี้นะคะเขาก็ดีไซน์ออกมาได้แปลกนะคะ ลูกค้าก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะ ถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็ดูได้นะคะอ่ะข้างบนนะคะก็จะมีตัวแจ้งเตือนนะคะ สัญลักษณ์นะคะในตัวรถนะอ่ะคันนี้เปิดประตูอยู่เห็นไหมคะ จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนนะคะ ว่าเรายังไม่ได้ปิดประตูนะอ่า door open นะคะ ก็คือประตูเปิดอยู่นะคะ แล้วก็ขยับมาอีกนะคะ ก็จะเป็นอ่าตัว บอกนะคะว่าเราวิ่งใช้งานไปแล้วกี่กิโลเมตรนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าตอนแรกดูเราอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าวิ่งใช้งานไปแล้วกี่กิโลนะคะ ก็คือลูกค้าต้องปิดประตูก่อนนะคะ ถ้าปิดประตูปุ๊บตรงด้านนู้นนะคะ ลูกค้าจะแสดงนะคะว่าเราวิ่งไปแล้วกี่กิโลอ่ะดูนะ อ่าเป็นยังไงคะลูกค้าเห็นกันหรือยังคันนี้นะคะ ลูกค้าใช้งานไปนะคะ ก็ถือว่าไม่หนักนะคะ ลูกค้าเป็นอ่ารถมือเดียวนะคะ ลูกค้าลูกค้า เจ้าของเดิมนะคะ ดูแลดีมากนะคะอ่าขยับไปคอนโซลตรงกลาง คอนโซลตรงกลางนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ เครื่องเล่นยังเป็นแบบธรรมดานะคะ ยังไม่ใช่แบบหน้าจอทัชสกรีนหรือหน้าจอสัมผัสนะคะ อ่าปุ่มต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถกดได้นะคะ มีโหมดการ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็มีช่องใส่แผ่น ซี ดี ให้หนึ่งช่องนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกตินะคะอ่ะแล้วก็ในตัวของ แอร์ นะคะ ลูกค้าด้านล่างลงมานะคะ แอร์ ตัวนี้เป็น แอร์ แบบออโต้นะคะ ลูกค้าลูกค้าปิดสตาร์ทรถนะคะ แล้วก็สามารถกดปุ่มออโต้ได้เลยนะคะ มันจะปรับอุณหภูมิภายในตัวรถให้อัตโนมัตินะคะ อ่ะด้านล่างนะคะ อย่างที่บอกนะคะ คันนี้มีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ จะมีช่องอ่ะมีฝาปิดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเปิดฝาขึ้นมาเสียบใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อ่ะในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์แบบเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าอ่าเหมาะกับ อ่าผู้หญิงหรือใครที่กำลังหัดขับรถขับเกียร์กระปุกไม่เป็นนะคะ ก็สามารถใช้เกียร์ออโต้ ในการฝึกขับรถได้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ลูกค้าเพื่อเหยียบคันเร่งหรือเบรกสลับกันก็อันตรายถึงชีวิตได้นะคะ ในส่วนของเบรกมือนะคะ เบรกมือตัวนี้นะคะ ก็เป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคะ ลูกค้าสามารถล็อกล้อได้ปกตินะคะ รถของเราไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะ อ่าในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้าจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าเบาะมีความสวยมากนะคะ ลูกค้าเป็นสีเบจนะคะ แล้วก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ลูกค้าอ่าเป็นสีเบจอ่าเป็นหนังนะคะ ลูกค้าเป็นหนังสีเบจนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะนี่ดูสะอาดตานะคะ ลูกค้าทางด้านหลังก็อ่ามีตรงที่พักแขนให้ด้วยนะคะ และที่พักแขนเขาก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้สองช่องนะคะ สายเข็มขัดนิรภัยก็มีให้ครบตามจำนวนที่นั่งนะคะ ลูกค้า นี่ด้านหลังจะมีสามนะคะ ด้านหน้าจะมีสองนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Honda Civic คันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามราคาและค่างวดกันเข้ามาได้เลยนะคะ อาชีพไหนใช้เอกสารอะไรบ้างออกยากไหมตรงนี้ถามได้นะคะ เพราะว่าเรามีทีมงานคอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าอ่ะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ กับรถสวยๆแบบนี้นะคะ อยากเข้ามาทดลองขับก็เข้ามาได้นะคะ ทดลองขับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ยังไงวันนี้แอดมินโรสก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาให้คิดถึงประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ บ๊ายบายค่ะ